Everyone's searching for something. The ability to become someone else. The player might not understand it, but it's there.
สิบปีก่อนการแข่งขันเกี่ยวกับเกมไม่เคยเป็นที่สนใจด้วยซ้ำที่นั่นคือพยายามเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก การถ่ายทอดสดที่นี่ที่โคโลเยอรมัน กับจุดจบแห่งทางอันยิ่งใหญ่ ใครจะได้มันไปกับเงินรางวัลหนึ่งล้านดอลลาร์ ภายในสิบปีอีสปอร์ตยิ่งใหญ่กว่าฟุตบอลทีมเวิร์กผมเชื่อมั่นความเสียสละเป็นสิ่งที่อยู่กับทุกทีมกีฬา
It's the start of something big,
โล
like a revolution.
เวลาสิบปีเรามองกลับไปแล้วพูดว่า นี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น นี่คือเราคนที่แตกแยกออกมา และรวมกลุ่มด้วยกัน ผมโดนไล่ออกจากบ้านเพราะการเล่นเกมของผม
I was your typical parent. You're spending too much time playing computer games. What if nothing comes of it?
ถ้าผมไม่ชนะ ผมก็ไม่ได้เงิน มันเป็นจุดวิกฤตบนความสำเร็จของผม
He's an A-star student, you know. Because of this gaming, Google him right now.
เส้นทางของการเล่นเกมมันเสี่ยงมาก แต่พวกเขาพยายามเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก เพื่อบางสิ่งที่คุณไม่ได้อะไรมากในชีวิต บางสิ่งอาจทำให้คุณล้มลง คุณต้องเรียนรู้ที่จะลุกขึ้น ทางเดียวที่จะลืมความเจ็บปวดได้ คือการจะทำบางอย่างที่คุณจะทำมันได้อย่างสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นมันก็คือเกมคอมพิวเตอร์ และตอนนี้ผมมีโอกาสที่จะชนะทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อครอบครัวของผมไปกันเถอะ แล้วแล้วพวกเราก็มาถึงจุดนี้ ทีมที่รอดมานั้นเป็นทีมระดับยักษ์ใหญ่ มันเป็นสิ่งที่พวกเราไม่อยากพลาด นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม มันจะต้องใช้เวลาของผมในการเล่นเกมนี้ทั้งหมดมันก็
It would kind of like vindicate us.